อีหยัง เห็นมาแล้ว
เด็ก
ระวัง
เด็กมันขับรถสูงโพด
มึงตายมึงเตี้ยอะไร อ่ะเบน
บอกบักเว้นมันสูงเลยแต่มันคือขับสูงแต่ดอกก็เตี้ยในหนังหนักจำ
มันบ่เห็นหูมันอย่างมัน
มันมืดไฟมันมืด
สมหวังดังพระองค์
ขับไฟต่ำบ่แซ่บ
เปิดได้ถูกก็เปิดไว้จอดที่หน้าบ้านเปิดไว้ว่า
วันนี้นะครับฝากงานคืนนี้ด้วยแต่ว่าพรุ่งนี้งานแฟนมีตนะครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิดหรือยังครับงานแฟนมีตกลุ่มปิดซื้อยังครับ ราคา129 บาท เป็นงานจัดขึ้นครั้งแรกนะครับระหว่าง โตเกียวมิวสิคแล้วก็ FC นะครับ เป็นงานน่ารักน่ารัก ฟังค่ะซ้อมฟังจะถอนแน่มา ซ้อมกันพี่น้อง <coughs> ไปไหม
สวัสดีครับ ทีนี้ครับ ทีนี้ครับ
อย่าดมตี
แมน
ให้เขาบ้างไปข้างหน้านั่น เอาลูกแบบรับไปที่หลังไปต้องไปบอกเขาไปบ้างใส่
เขาเลิกเลย ไม่เขาเลิกเลยเหรอ
เอาขึ้นไปใส่รถไม่ของไว้ เอาไปสักก้อนอยู่กลับมาอยู่
เอาขึ้นรถป่ะนี่
ยาดม รอฟังเบอร์ชาติพยานฟินแลนด์ เดี๋ยวเจอ เวอร์ชันพยานฟินแลนด์
เอามาใส่รถไปเลย
เส้นลับหรอ พรุ่งนี้นะครับ129 บาทออนไลน์นะครับใครไม่ได้มาก็ฝากอุดหนุนซื้อบัตรจองตั๋วหน่อยนะครับกดจิ้มลิงก์นี้เลยนะครับงานแฟนมีต EP ที่53นะครับรับชมแบบยาวๆ6 โมงถึง1ถึงเที่ยงคืนเลยนะครับเป็นการชมกลุ่มปิดนะครับ เตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัว มา
แล้วพี่เอามาไว้ในรถเลย
ซ้อมพอก่อนนะครับคืนนี้ไลฟ์สดขายบัตรนะครับ รอพี่น้องไปรอบอลขึ้นผ่านเลย คืนนี้อยู่ที่ไม่อยู่วันที่จะร้องเอง คือกล่องแทน สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพาน้องยา เริ่มต้นกันด้วยความฝัน แต่ก็พัง เพราะความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บนดิน น้ำตากระล้นฝนกระริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเอา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงสาว กล่าวว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า เป็นคนคู่ ไปโลดเดลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียงทาง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เบียดบ่คมบ่จมเอียง ระหว่างทางอายมีความสุขหลายหลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอาย สิพา เจ้ายา อันนี้ไปซักฐานเนี่ยไป
เอาอะไรบ้าง
กูเอา มึงสั่งรอเลยส้มตำรอเลยเดี๋ยวกูตามไป มันจะมาโดน อันนี้ซ้อมมาของจริงคืนนี้เที่ยงคืนของจริงไหมวันนี้ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า ให้เขาพา ยัง สู้เปิดประตูเขาได้ยินอ่อมหมดพอดี เขาไปพี่บ้านได้พอดี ระหว่างทาง อายมีความสุขหลายหลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ลายฟ้าที่ฝัน เอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพาน้องยา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลายฟ้า นี่ อันนี้ซ้อมซื่อๆ ซ้อมไปซ้อมไปมือแรง คืนนี้นะครับติดตามด้วยนะครับ ไปหยิบก่อน ซ้อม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  คืนนี้ไลฟ์สด มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า ให้เขาพา ยา ว่าจงเอียง ระหว่างทาง อายมีความสุขหลายหลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝัน เอาไว้ คงบ่แม่นอาย สิพาน้องยา มาส่งแค่ครึ่งทาง โชคดีเดินนา สมหวังที่ปลายฟ้า ใช่สมัยก่อนหรือ พอ เจอกันคืนนี้นะครับเจอกันคืนนี้นะครับบ้านรหัสน้ำนะครับ